พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับโปรแกรม OBS อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่า OBS ยังไงนะครับ ให้สามารถใช้กล้อง mirrorless นะครับไลฟ์ออกไปเป็นแนวตั้งสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในโปรแกรม OBS นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราไม่เคยทำมาก่อนนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแนวนอนแบบนี้ ปกติเราจะไลฟ์แนวนอนใช่ไหมแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยบางทีเขาจะไลฟ์แนวตั้งนะครับเพื่อเวลาที่คนดูผ่านมือถืออะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็จะดูเป็นแนวตั้งอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอปิด Studio Mode ก่อนแล้วกันนะครับพอเป็นผม 2 คนมันจะงงๆนะอ่ะเป็นอันเดียวแล้วกันนะครับ ทีนี้ให้เข้าไปที่ตรงนี้ครับ Setting ครับ แล้วเข้าไปที่ตรงนี้ครับวิดีโอนะครับ จะเห็นว่า Base Canvas ของเรานะครับวิดีโอที่เป็น Base Canvas เนี่ย 1280คูณ720 ก็คือไลฟ์ออกไปเป็น HD นะครับ ถ้าใครเป็น Full HD นะครับ มันก็จะเป็น 1920คูณ1080 ใช่ไหมครับ ถ้าดูตรงนี้เราจะเห็น Aspect Ratio นะครับ มันจะเป็น 16 ต่อ 9 มันคือเป็นแนวนอนใช่ไหมครับ วิธีการทำง่ายมากๆนะครับ ก็คือเราแค่มาเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ครับ ที่มันเป็น 1280คูณ720 เนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็น เราจะเอา 1280 ไปอยู่ข้างหลัง 1280 ไปอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับ แล้วเอา 720 มาไว้ข้างหน้าแบบนี้นะครับ ทีนี้ข้างล่างก็เหมือนกันเลยนะครับ ตรง output scale resolution เนี่ยนะครับ ให้มาเป็น 720คูณ1280 เช่นเดียวกันนะ ปึ้งนะครับ ทีนี้เราจะมาดู aspect ratio นะครับ จะกลายเป็น 9 ต่อ 16 และมันเป็นเปลี่ยนเป็นแนวตั้งแล้วครับ สมมุติว่าถ้าเป็น Full HD นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น 1080 1920 เหมือนกันเลย Copy มา วาง ปึ้ง อัตราส่วนมันก็จะเปลี่ยนเป็นจาก 16 ต่อ 9 เป็น 9 ต่อ 16 เหมือนกันนะครับ อัตราส่วนเท่ากันเพียงแต่ว่าความละเอียดเยอะกว่า ถ้าได้ประมาณนี้แล้วก็โอเคไปครับ เห็นไหมครับว่ามันจะกลายเป็นแนวตั้งแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ base มันมา น่าจะเป็น 720 เปลี่ยนเป็น 1920 ก่อนนะครับ โอเคนะครับ จะสังเกตว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยังเป็นแนวนอนอยู่นะครับ ทีนี้ครับเราต้องหมุนกล้องครับ หมุนกล้องง่ายๆเลยครับ ต้องหมุนกล้องให้มันเป็นแนวตั้งนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้กล้องที่เราถ่ายอยู่เนี่ยเป็นแนวนอนอยู่ เปลี่ยนหมุนกล้องครับ เป็นแนวตั้งครับวิ่งง่ายๆเลยครับ แมนนวลเลยครับปึ๊บผมก็ขออนุญาตดูมุมแป๊บนึงนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้มันก็จะเป็นแนวตั้งแล้ว หมายถึงกล้องนะครับ แต่ว่าภาพยังไม่เป็นแนวตั้งใช่ไหมวิธีการถัดไปนะครับ ก็คือเราจะมาคลิกขวาที่ตรงนี้ครับ ที่ตรงซีนนี้แหละนะครับเนี่ยคลิกขวาเข้าไป แล้วก็ไปที่ transform แล้วก็ rotate นะฮะ ไปที่ 90 ดีกรีแบบนี้นะครับ ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาได้แบบนี้นะครับทีนี้มันยังไม่เต็มจอใช่ไหมครับ เราก็จะทำให้มันเต็มจอโดยการลากครับลากเลย นี่ เต็มจอแล้วครับ ทีนี้นะครับเราก็สามารถที่จะขายสินค้าออนไลน์เป็นแนวตั้งได้แล้วนะครับ เพียงเท่านี้เองนะฮะไลฟ์ออกไปมันก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้ ยังเห็นหน้าอยู่นะครับแม่ไม่มี Product Showcase เหมือนใน ZV-E10 หรือ ZV-1 เนาะ โอเคนะครับสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ